สวัสดีค่ะ หนิงนะคะ จากเพจต้นกล้วยป่า วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ ต้นจำปาทองจำปาป่านะคะ ไม้เศรษฐกิจทางภาคใต้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คืออัตรางอกนะคะหนิงเพาะไว้เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมนะคะ 2563 ค่ะ วันนี้วันที่ 13 สิงหาคมนะคะ 2563 ค่ะ ก็เป็นระยะเวลาประมาณ 42 วันนะคะ นี่ค่ะจะสังเกตเห็นได้ว่าไอ้ที่ขาวๆนะคะเนี่ย อันนี้คือกำลังทยอยงอกกันขึ้นมานะคะ แต่ว่าหนิงจะยังไม่ทำการย้ายตอนนี้นะคะ เดี๋ยวให้ต้นเขาแข็งแรงกว่านี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาจะงอกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูกันนะคะ ว่าอัตรางอกเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ กำลังผุดขึ้นมาขาวๆก็มีนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับ ก้า จำปาทองจำปาป่านะคะ ไม้เศรษฐกิจทางภาคใต้ค่ะ อาจจะมีลูกค้าหลายท่านนะคะ ที่ยังไม่เข้าใจว่าจำปาทองเนี่ยมีกี่สายพันธุ์นะคะ เท่าที่หนิงทราบมาก็คือว่า มันจะมีจำปาบ้านนะคะ ก็คือจำปาปลูกประดับนะคะ ใช้ดอกกลิ่นหอมนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นจำปาป่านะคะ ก็คือจะเป็นไม้เศรษฐกิจนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ของทางภาคใต้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนิงจะให้ดูต้นกล้านะคะที่หนิงเพาะชุดแรกค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือต้นจำปาที่หนิง ได้ทำการเพาะชุดแรกนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือที่หนิงเพาะชุดแรกค่ะ ในตะกร้าเมื่อสักครู่นี้คืออันนั้นเป็นชุด2นะคะ นี่ค่ะ ใบของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ นี่ตอนนี้นะคะใช่ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาอัปเดตให้ดูกันนะคะว่าอัตรางอกของเมล็ดจำปาทองจำปาป่านะคะ เป็นอย่างไรนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ